น้องจอบเป็นจอบเด้มือนี่ จอบหยังวะติ วิบอกกระแรงงัวหลุด อัน จอบเบิง นายแบบท่านหนึ่งนะคะพี่น้องนั่นก็คือน้องยูรินะคะหลังจากที่เพิ่นไปถ่ายแบบของแบรนด์ดานิกนะคะพี่น้องก็ จะมีอยู่เซตเซตหนึ่งนะคะพี่น้องที่ อ่า เพิ่นว่าหยังอ่ะน้องใส่เสื้อออกสีน้ำตาลเนาะพี่น้องเนาะใส่เสื้อออกสีน้ำตาลแล้วก็ อ่าโชว์แผ่นอกแน่จักหน่อยนะคะพี่น้องซึ่งเพิ่นอุบไว้มื้อนี้นะคะ กะเห็นบอสเฟมบอกว่าจะให้น้องเป็นคน อ่าเป็นคนปล่อยรูปภาพนะคะรูปภาพ ที่น้องเนี่ยไปถ่ายแบบสำหรับเซตนี้เองนะคะในเวลาหกโมงแลงนะคะพี่น้องนี่ตอนนี้ก็หกโมงแลงแหละขณะที่เฮาถ่ายทำอยู่นะคะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ การรุ่นถาเปิดเบิ่งอยู่นะคะพี่น้องแต่ว่า ก็ยังบ่ทันได้เห็นนะคะ หกโมงสิบแปดนาฬิกากว่าแล้วนะคะก็ยังบ่ทันได้เห็นบ่ทันได้เห็นอ่า ภาพ นายแบบ ที่น้องถ่ายนะคะ อ่าที่น้องถ่ายนายแบบเซตนี้นะคะพี่น้องก็จังค่อยติดตามกันเบิ่งนะคะว่า รูปภาพจะออกมาเป็นแนวใดรอคือจังทุกๆภาพที่ที่เพิ่นได้เอาออกมาสู่สายตาให้เฮาเบิ่งบ่นะคะพี่น้องคือ บอกได้เลยว่าฝีมือฝีไม้ลายมือการถ่ายแบบของน้องการโพสท่านี่คือ อ่าทางทีมงานนี่ก็ จะมีบอกวิธีการโพสอ่าแล้วก็ แต่งหน้าแต่งเครื่องตกแต่งนี่คือทีมงานของเพิ่นน่ะ เฮ็ดให้น้องอยู่แล้วแหละค่ะพี่น้องแต่ว่าสิ่งที่เฮาเห็นก่อนหน้านี้ก็คือในงานวันเกิดของบอสบิ๊กเนี่ยแหละค่ะพี่น้องที่ น้องได้ <coughs> แสดงเนาะโชว์โชว์การเดินแบบนะคะที่ศิลปินในค่ายนะคะพี่น้องที่มีการอ่าโชว์การเดินแบบนะคะน้องก็จะไปนำ สามอ้ายน้องเพิ่นละนะคะบ่าวก้องกับอ่าครู่ชินจังและก็น้องยูรินะคะจะเป็นเซตสามคนเพิ่นนะคะพี่น้องในทีมอ่าน้องยูรินี่จะใส่สูทสีแดงเนาะก็คือเขาจะติดตามมาจากตรงนั้นแหละการที่น้องยางทายางอ่าแล้วก็วิธีการโพสนะการแนมเบิ่งกล้องมุมกล้องพวกนี้คือได้หมดนะคะพี่น้องคือถ้าบ่ฮู้ว่าน้องบ่เคยอ่าเดินแบบเลยนะคะพี่น้องก็จะคิดว่าน้องนี่เป็นนายแบบอาจจะเคยเดินแบบมาก่อนนะคะพี่น้องอันนี้ก็เป็นอีกลุคนึงที่เฮา รอติดตามชมผลงานของน้องอยู่นะคะ การพัฒนาของน้องนี่บอกได้เลยค่ะ พี่น้องว่าก้าวกระโดดแฮงนะคะบ่ว่าจะเป็นทางด้านเสียงร้องนี่บ่ต้องห่วงนะคะ เสียงดีอยู่แล้วนะคะ พี่น้องเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นอยู่แล้ว แล้วก็ร้องเพลงได้ทุกแนวนะคะค่านี้มื้อนี้สำหรับมื้อนี้เฮากะมาลุ้นการบทบาทในการอ่าโพสท่าการถ่ายแบบของผลิตภัณฑ์ของบอสเฟมนะคะ พี่น้องว่าจะออกมาหล่อส่ำใดแต่ว่าอ่าจากที่เพิ่นแง้มๆออกมาหลายๆภาพนี่ก็จะคือว่าถือว่าหล่อนะคะ พี่น้องเหมือนหนุ่มญี่ปุ่นหนุ่มน้อยญี่ปุ่นนะคะ พี่น้อง หล่อทุกภาพทุกทุกรูปเลยนะคะ พี่น้องการโพสท่าของเพิ่นหรือแม้กระทั่งอ่าภาพที่ ช่วงเตยล่านะคะ พี่น้องใน อี พี สิบแปดนะคะช่วงเตยล่าที่น้องใส่เสื้ออ่าคล้ายๆลายสก๊อตนะคะ พี่น้อง ออกโทนสีสีออกอ่าสีกรมแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะออร่านี่มาแบบ เต็มเลยนะคะ พี่น้องหน้าใสกิ๊กเลยนะคะ ซึ่งอ่า จากที่บ่เคยสั่งซื้อ บ่เคยสั่งซื้อพวกเอ่อของออนไลน์แบบสบู่แนวนี้นะคะ พี่น้องก็ได้สั่งซื้อเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ถือว่าใช้ดีของเพิ่นอยู่นะคะ พี่น้องบ่ว่าจะเป็นอ่าสบู่ถูหน้าหรือว่าสบู่ถูตัว หรือแม้กระทั่งหลังจากที่น้องได้ถ่ายแบบแล้วนะคะได้ยินบอสเฟมเพิ่นเว้ากับบอสบิ๊กว่า ออเดอร์ในการสั่งซื้อนะคะสบู่ เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้เอิ้นสบู่ดานิกแล้วเพิ่นว่าเขาเอิ้นสบู่อันน้องยูริแล้วนะคะ พี่น้องออเดอร์นี่ถล่มทลายเลยนะคะ พี่น้องก็เป็นอีกอ่าก้าวหนึ่งที่เราเห็น การพัฒนาของน้องยูรินะคะ ในด้านการถ่ายแบบนะคะ พี่น้องก็รอชื่นชมอยู่ค่ะ พี่น้องเห็นบอกว่าจะออกอ่าน้องจะ ลงช่วงหกโมงแลงน่ะก็คือสิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาฬิกาตรงเห็นบอสเฟมเพิ่นว่าจังซั่นนะคะก็จอบอยู่นะคะ แต่ว่า เมื่อกี้เขาไปเบิ่งแล้ว บ่ทันได้เห็นนะคะ พี่น้องนะตอนที่เฮาถ่ายวิดีโออยู่นี่ก็เลยย่างออกมารอทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละค่ะ พี่น้องก็เว้าถึงอ่า ในเรื่องที่น้องจะโพสต์นะคะ โพสต์รูปภาพที่ที่น้องได้ไปถ่ายแบบของของแบรนด์ของบอสเฟมนะคะ พี่น้อง ซึ่งเห็นบอสเฟมบอกว่าจะให้น้องโพสต์ใน อ่าในเพจของน้องเองนะคะ พี่น้องก็ต้องรอชมรอ ชื่นชมนะคะ ในผลงานของน้องทางด้าน การเดินแบบนะคะ พี่น้องเป็นนายแบบบ่แม่นการเดินแบบเนาะการเดินแบบก็คือหน้ามือที่ อ่าวันเกิดบอสบิ๊กแล้วนะคะ แต่ว่าพอคราวนี้ก็คือเป็นการถ่ายแบบโฆษณาถ่ายแบบอ่าของแบรนด์ดานิของบอสเฟมนะคะ พี่น้องกะ รอติดตามเบิ่งแต่ว่าที่เพิ่นอุบไว้เซตนี้ก็คือแบบว่า มันเป็นอีหยังที่แบบว่าแปลกใหม่อีกลุคนึงนะคะ พี่น้องที่ ที่หลายๆคนนะคะ จะเอิ้นได้ว่าบอสเฟมเพิ่นก็เว้าคือคือเด้อพี่น้องว่าให้อันพ่อๆแม่ๆนี่คือเตรียมน้ำหมาก อ่ายาอม ยาลม ยาหม่องแล้วก็อิหยังอ่ะรถรีเฟอร์เพิ่นว่าพี่น้องเว้าคือแฮงขนาดบาดนี้เพิ่นก็เฮ็ดภาพแบบ ซีเบ้อๆออกมาแน่นะคะพี่น้องก็ แปลว่าสาวๆกรี๊ดกันสนั่นสะเทือนนะคะพี่น้องแล้วก็บางช่วงที่ <coughs> เพิ่นแย้มออกมานะคะเป็นวิดีโอเนาะในในในสื่อของเพิ่นแหละก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่เราเห็นเชเวิบเชแวบนะคะ ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะคะสำหรับอ่าน้องยูรินะคะที่ ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะจังจังบอสเฟมนี่ที่เพิ่นเป็นเจ้าของอ่าผลิตภัณฑ์นี่แหละค่ะพี่น้องที่เพิ่นได้ขายเนาะเพิ่นก็เอ็นดูน้องนะคะแล้วก็ อ่าป้อนงานให้น้องนะคะแต่ว่าก็คิดว่าอนาคตข้างหน้านี่คงจะตามมาอีกหลายๆงานนะคะเมื่อ อ่าการถ่ายแบบนี้แล้วก็ออกสู่สายตาออกสู่โซเชียลนะคะก็เห็นเห็นบอสบิ๊กกับอ่าพี่โกกีเพิ่นก็เผยออกมาเนาะพี่น้องเนาะว่าเอองานยูรินี่เข้าหลายนะคะพี่น้องแต่ว่าก็ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอรอความพร้อมของน้องนำนะคะรอการปรับตัวคือเพิ่นก็บ่ได้ บ่ได้ว่าจะอ่า ปุ๊บปั๊บเลยนะคะบางทีก็คือต้อง ให้น้องปรับตัวในจักหน่อยนะคะพี่น้องก็ ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คือจากคนที่บ่ค่อยบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าบ่ค่อยกล้าแสดงออกถ้าจะมาแบบว่าปุ๊บปั๊บเลยมันก็จะยากอยู่นะคะแต่ว่าในเรื่องการถ่ายแบบนี้ก็ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ อาจจะเอิ้นได้ว่ามันบ่ต้องมันบ่ต้องใช้คำเว้ามันบ่ต้องใช้การเว้าแม่นบ่คะพี่น้องก็อาจจะเป็นการโพสต์การเฮ็ดท่าก็อาจจะ อ่า บ่ได้ยากสำหรับน้องจนเกินไปนะคะพี่น้องก็เลยเป็นเป็นงานแรกที่ อ่า ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้ให้โอกาสน้องนะคะให้โอกาสน้องยูริเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือเราจะเห็นว่า บอสเฟมก็ให้น้องไป อ่าไลฟ์สดนะคะขายผลิตภัณฑ์ของเพิ่นก็ถือได้ว่าช่วงนั้นเฮาก็เฮาก็ซื้อช่วงนั้นล่ะค่ะพี่น้องซื้อสบู่แต่ว่าก็ ต้องบอกได้ว่าสบู่ของเพิ่นนี่ก็ใช้ดีนะคะใช้ดีเลยทีเดียวนะคะก็ได้สั่งซื้อทั้งทั้งทั้งอ่า ถูหน้าทั้งถูโตนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ใส่เบิดแล้วก็คิดว่าน่าจะซื้ออีกอยู่นะคะนี่ก็เป็นอีกอีกหนึ่งจุดเนาะที่น้องได้มีการพัฒนานะคะเจ้าของกล้าที่จะออกจากกรอบของเจ้าของนะคะพี่น้องกล้าแสดง อ่ากล้าแสดงออกขึ้นนะคะในการถ่ายแบบมันก็บ่แม่นว่า ยืนซื่อๆนะคะพี่น้องมันก็จะมีแอคท่าท่านั้นท่านี้คือตามเพิ่นบอกล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าก็เป็น เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แปลกใหม่สำหรับ ที่เฮาอาจจะบ่เคยเห็นในในมุมอีกมุมหนึ่งของน้องนะคะ พี่น้องกะจังค่อยติดตามแล้วก็ชื่นชมน้องก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ